สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองกันนะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะก็คือ เรื่องการร่วมมือกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ก่อนเรียนนักเรียนก็มาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ เรียนเสร็จแล้วนักเรียนปฏิบัติตนและชักชวนผู้อื่น ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ คุณครูมีภาพให้นักเรียนได้สังเกตนะคะ สังเกตภาพแล้วนักเรียนก็ตอบคำถามค่ะ ภาพแรกนะคะดูภาพแรกก่อน ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ เราจะสังเกตเห็นว่ากำลังปลูกต้นไม้อยู่ใช่ไหมคะ ส่วนภาพที่สองก็จะเป็น ลักษณะของการทำความสะอาดอยู่ใต้ท้องทะเลนั่นเองนะคะ มีการเก็บซากของ อวน ที่ชาวประมงใช้ในการหาปลานะคะ หรืออาจจะเป็นซากของ ปะการังใช่ไหมคะ ลักษณะก็ตามภาพที่เห็นนะคะ ทีนี้เขาคำถามก็ถามว่าการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญอย่างไร นะคะ ถ้าบอกว่าอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญอย่างไรก็คือ จะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นน่ะอยู่ในสภาพที่ดีอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะแล้วก็ จะทำให้เราได้มีทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม ไว้ใช้นั่นเองนะคะ ทีนี้ข้อ2มันก็จะสัมพันธ์กัน ถ้าคนไทยทุกคนร่วมมือกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติจะเกิดผลดีอย่างไรนะคะถ้าทุกคนต่างช่วยกันนะคะ ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยแน่นอนว่าก็จะเป็นผลดีกับทรัพยากรธรรมชาตินะคะ จะทำให้มีความอุดมสมบูรณ์แล้วเราก็จะมีทรัพยากรเหล่านั้นใช้ไปนานๆนั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ เพราะอะไรเราจึงต้อง อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เขาบอกว่าตัวเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กับทรัพยากรแล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าได้อาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานสำคัญเลยในการดำรงชีวิตนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องกินต้องใช้อย่างรู้คุณค่าแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะ รวมถึงการชักชวนคนรอบข้างให้ปฏิบัติตนตามแนวทางการอนุรักษ์ด้วยค่ะ เพื่อให้มีทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมไว้ใช้ตราบนานเท่านานนั่นเองนะคะ ทีนี้ดูต่อ วิธีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ข้อแรกเลยก็คือเป็นการคัดแยกขยะก่อนทิ้งนั่นเองค่ะ ขยะไหนที่สามารถนำมารีไซเคิลได้นะคะ ก็จะแยกเก็บไว้อย่างเช่นพวกกระดาษ พวกพลาสติก พวกขวดแก้วขวดพลาสติกต่างๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่2นะคะ คือทิ้งขยะลงในถังขยะนะคะมันก็จะเป็นการลดปัญหาของมลพิษที่เกิดขึ้น นะคะ ลดขยะนะคะได้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่3ก็คือปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้นะคะ ก็จะเป็นการช่วยในการประหยัดทรัพยากรที่นำมาใช้ในการผลิต กระแสไฟฟ้าให้เราได้ใช้นั่นเองค่ะ รวมถึงเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำได้ด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่4ก็คือใช้กระเป๋าผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะ วิธีนี้ก็คือจะเป็นการลดขยะได้นะคะ เวลาไปซื้อของอย่างนี้นะคะ ก็ แทนที่จะให้แม่ค้านี่ใส่ถุงพลาสติกมา ก็จะเอาสิ่งของที่เราซื้อแล้วนะคะถ้ามันเป็นชิ้นเล็กชิ้นที่กระเป๋าผ้าสามารถจุได้ก็เอาใส่ในกระเป๋าผ้าได้เลยนะคะ จะเป็นการลดการใช้ถุงพลาสติกได้นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูต่อนะคะ ข้อที่5ก็คือปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มแก๊สออกซิเจนนั่นเองค่ะเรารู้ว่าต้นไม้เนี่ยก็จะ คายน้ำแล้วก็ คายออกซิเจนออกมาใช่ไหมคะ โดยเฉพาะบริเวณที่มีการจราจรติดขัดนะคะ อย่างเช่นสี่แยกไฟแดงอย่างเงี้ยเราก็ควรจะมีการเอาต้นไม้ไปปลูกนะคะ ส่วนหนึ่งเลยก็คือจะเป็นการลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นแก๊สที่ออกมาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงของรถยนต์นั่นเองค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่าต้นไม้เนี่ยจะใช้แก๊สพวกนี้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือสร้างอาหารนะคะ ก็จะเป็นการลดแก๊สพิษนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มแก๊สออกซิเจนบริเวณนั้นด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่6ก็คือใช้โฟมแล้วก็ถุงพลาสติกให้น้อยลงนะคะ ก็จะเป็นการลด ขยะ ซึ่งจะเกิดผลกระทบถ้ามันมากขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ย มันเป็นพิษได้นะคะ เกิดมลพิษ เกิดปัญหามีขยะต่างๆมากนะคะ เราก็จะลดการใช้โฟมแล้วก็ถุงพลาสติกให้น้อยลงนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่7ก็คือซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดให้กลับมาใช้ได้ใหม่นะคะ อย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้เครื่องใช้ที่ทำจากไม้อย่างเงี้ย อันไหนพอซ่อมแซมได้นะคะ เราก็ซ่อมแซมจะได้มี ไว้ใช้เป็นนานๆนะคะ แต่ถ้ามันเป็นพวกเสื้อผ้าอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะซ่อมแซมได้เหมือนกันนะคะ ถ้าสภาพผ้ายังดีอยู่เนื้อผ้ายังดีอยู่อย่างเงี้ยก็ควรจะมีการซ่อมแซมมีการเย็บแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ก็จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายไปได้ในตัวด้วยนะคะส่วนข้อสุดท้ายเลยก็คือนำสิ่งของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นะคะอย่างเช่นกระดาษอย่างเงี้ยเคยใช้ไปหน้าเดียวแล้วก็อาจจะนำกลับมาใช้ด้านหลัง สองหน้าอย่างนั้นนะคะจะเป็นการลดขยะแล้วก็ ใช้ให้คุ้มค่าด้วยนะคะพวกขวดพวกถุงพลาสติกก็เหมือนกันนะคะสามารถที่จะนำไปรีไซเคิลแล้วก็ กลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะคะ มาดูสรุปสาระสำคัญจากที่เราได้เรียนวันนี้นะคะการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยถือเป็นการแสดงความกตัญญูรูปแบบหนึ่งนะคะที่คนไทยควรปฏิบัติ โดย เริ่มจากตัวเราก่อนนะคะแล้วก็ชักชวนให้คนรอบข้างเนี่ยได้ปฏิบัติตามด้วยเพื่อให้ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยคงอยู่ตลอดไปค่ะ ทีนี้มาดูกิจกรรมที่คุณครูให้นักเรียนทำนะคะกิจกรรมเนี่ยจะอยู่ที่หน้า 11 ในหนังสือเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองของนักเรียนนะคะ กิจกรรมก็คือให้เลือกกิจกรรม1ข้อจากที่คุณครูกำหนดให้นักเรียน 4 หัวข้อด้วยกันนะคะ เลือกแล้วก็คือให้นักเรียนเสนอแนวทางในการทำกิจกรรมที่แสดงออกถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ พร้อมอธิบายเหตุผล มันก็จะมี กิจกรรมหน้านี้มันก็จะมีในลักษณะที่นักเรียนอ่านตามหัวข้อแล้วก็เลือกตอบให้มันเหมาะแล้วก็เข้ากับกิจกรรมที่เราเลือกมานะคะกิจกรรมก็จะมีข้อแรกเลยก็คือปลูกต้นไม้ในบริเวณโรงเรียนนะคะ ข้อ2ก็คือปลูกต้นไม้ในชุมชนสวนสาธารณะนะคะข้อที่3ประหยัดน้ำประหยัดไฟนะคะปิดน้ำปิดไฟเมื่อเลิกใช้ส่วนข้อสุดท้ายก็คือใช้กระดาษรีไซเคิลนั่นเองค่ะ นักเรียนคิดว่าจะเลือกทำกิจกรรมไหนก็คือให้เลือกเพียง1ข้อเท่านั้นนะคะที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงนะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็ ทำกิจกรรมหน้า 11บอกถึงผลหลังจากทำกิจกรรมนี้แล้วด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ถ่ายรูป กิจกรรมหน้า 11นะคะหลังจากทำเสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าไปใน ไลน์กลุ่มเรียนวิชาหน้าที่แล้วก็วิทยาศาสตร์ของเราได้เลยนะคะ นี่ก็คือกิจกรรมที่นักเรียนต้องเอามาเติมลงไปนะคะอย่างเช่น อันแรกเลยเนี่ย ชื่อกิจกรรมว่ายังไงนะคะให้นักเรียนเขียนกิจกรรมที่เลือกมาแล้วก็ตอบคำถาม ข้อข้างล่างนะคะ2 3 4 5 6นะคะหลังจากนักเรียนนำไปปฏิบัติเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะมีผลมีความรู้สึกที่มีต่อการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ คุณครูเน้นว่าต้องนำไป ลองปฏิบัติก่อนนะคะ ถึงจะตอบผลแล้วก็แสดงความรู้สึกที่มีต่อการทำกิจกรรมแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะจบการสอนออนไลน์วิชาหน้าที่พลเมืองไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ